หลังจากที่เราได้นำเสนอกรณีที่มีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากตลิ่งแม่น้ำยมทรุดตัวในจังหวัดพิจิตรล่าสุดตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนะครับชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เตรียมสู้ด้วยตัวเองอยากจะย้ายบ้านเองแต่ว่ายังขาดแคลนทุนทรัพย์อยู่ครับ สภาพของตลิ่งแม่น้ำยมที่ทรุดตัวเป็นแนวยาวกว่า 30 เมตรสร้างความกังวลใจแก่นางสาวเสน่ห์บุญผ่องอายุ 62 ปีที่อาศัยอยู่กับหลานๆรวม 3 คนภายในบ้านพักที่จระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรเนื่องจากเหลือเพียง 2-3 เมตรตลิ่งที่ทรุดตัวก็จะถึงบ้านแล้วครับ ล่าสุดทีมข่าวThaiPBS กลับไปติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับเข้าไปตรวจสอบริมตลิ่งพบว่ารอยดินมันแยกแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นแต่ยังไม่มีหน่วยงานราชการใดเข้ามาให้ความช่วยเหลือมีเพียงเข้ามาสำรวจเบื้องต้นและบอกเพียงว่าให้ชาวบ้านรอการทำเขตเป็นแนวหินของกรมเจ้าท่าที่จะขยายเขตในการวางแนวหินแต่ด้วยการก่อสร้างที่ใช้เวลานานเขาก็เกรงว่าบ้านมันจะทรุดตัวลงไปในแม่น้ำซะก่อนเบื้องต้นสิ่งที่นางสาวเสน่ห์ทำได้ก็คือตอนนี้มีคนนำไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาบริจาคให้ครับเพื่อที่จะย้ายบ้านชั่วคราวก่อนที่จะถึงหน้าฝนแต่ตอนนี้มีไม้ก็ยังไม่มีเงินไปจ้างคนย้ายครับ
ป้าว่าคงจะไม่ทันนะเพราะมันเดือนหน้าก็จะเป็นหน้าฝนแล้วอ่ะป้ากลัวจุดนี้มันไม่เสร็จ ถ้าไม่เสร็จแล้วป้าก็ลำบากมากเลย
คืออยากย้ายแล้ว
อยากย้ายตอนนี้อยากย้าย
ตอนนี้เรายังขาดเงินทุนการย้ายอยู่
ขาดเงินทุนการย้ายการซ่อมแซมค่าจ้างช่างเขาเนี่ย พอไม้มันก็เสียหายเยอะหรือปลายฝาก็ใช้ไม่ได้
ก็ต้องก่อนหน้าฝนนี้
จ้ะจะ อยากได้ให้ทำก่อนหน้าฝน เพราะหน้าฝนก็ย้ายโยกลำบาก
สำหรับการทรุดตัวของตลิ่งแม่น้ำยมจนใกล้ถึงบ้านเรือนประชาชนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากน้ำมันหลากนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ท่วมทีนี้พอระดับน้ำมันลดลงอย่างรวดเร็วมันก็เซาะดินแล้วก็พังลงไปด้วยรวมถึงตอนนี้เนี่ยในพื้นที่เองระดับน้ำเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะครับก็ทำให้ตลิ่งนั้นทรุดตัวลงต่อเนื่องครับ